โอเคเราก็มาถึงตาเราแล้วก็เมนูของเราก็ พาสต้า เนาะแล้วก็วัตถุดิบคือ
เอ้ามีอันใหม่มาอีกแล้วเหรอ
ครีม แล้วก็เส้นพาสต้า
แล้วกูก็ลืมไปว่ามึงถ่ายอยู่แล้วกูพูดแทรกยัดหน้าเลย
แล้วก็ ไอตัวผักชี
ผักชีต้นหอม
ต้นหอมแล้วก็
ทำไมมันแหว่งไปอ่ะ
น้องไข่ แล้วก็แครอทแล้วก็มีน้องชีสเนื้อหมู
ไป
แล้วก็ผงปรุงรสต่างๆเนาะ
เอา teacher มาอีกแล้ว
แล้วก็ เราก็ไปเริ่มทำกันเลย
5 minutes later.
เส้นไปรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ค่อยใส่เส้นต้มเส้นเสร็จก็ประมาณ10 นาทีถึง15 นาที
A few minutes later. 15 minutes later. A few minutes later.
พวกมึงเป็นโรคอะไรกันชอบแบบใส่ทั้งๆที่แบบกระทะยังไม่ร้อนอะ
ร้อนแล้ว
มึงรู้ได้ไงนะมันยังไม่เดือดเลย
นี่
เพิ่งเดือด
เออ มันเหมือนรู้ไง
ใส่เกลือสักปลายนิ้วหยิบ หยิบแค่นั้นมึงไม่ต้องแดกหรอก